ทยาจังหวัดสุโขทัยนะคะ จากการที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในส่วนของครูแกนนำนะคะ แล้วก็คณะครูด้วยกันพบว่านะคะในสิ่งที่จะเป็นกำลังหลักและแรงหลักในการขับดันนะคะ หรือขับเคลื่อนนะคะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือตัวครูนะคะ เพราะฉะนั้นครูตรงนี้นะคะก็ต้องใช้หลักในการจากที่เราวิเคราะห์กันในกลุ่มนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้กระบวนการคิดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ เพื่อที่จะนำนักเรียนเนี่ยนะคะ ไปสู่เป้าหมายนะคะของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็คือก็คือเพื่อเตรียมเด็กนะคะ ให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงลดความเสี่ยง แล้วก็ รู้จักตนเองว่าตนเองไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน แล้วก็ ตัวเองและตัวเองก็ไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ โดยกระบวนการคิดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นจากกระบวนการเอ๊ะ พอเอ๊ะเสร็จแล้วก็ค้นหานะคะ ค้นหาว่าในสิ่งที่เอ๊ะนะคะ หลังจากนั้นก็จะอ๋อนะคะ ในส่วนของครูก็ต้องดำเนินการด้วย แล้วหลังจากนั้นเพื่อที่จะนำไปสู่ตัวนักเรียนนะคะค่ะ อันนี้เป็นของกลุ่มหัวใจสี น้ำเงินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ